สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีสูตรขนมอร่อยทำง่ายๆมาฝากค่ะ แครกเกอร์แซนด์วิชเผือกนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ มีทั้งแบบทอดแล้วก็ไม่ทอดนะคะ สำหรับไส้ก็จะเป็นไส้เผือกสับปะรดค่ะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ ทำกันง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำเผือกนะคะ ล้างให้สะอาดหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นำไปนึ่งให้สุกค่ะ ใช้เวลานึ่ง 30 นาทีนะคะ หรือจะใช้เป็นส้อมจิ้มดูก็ได้นะคะ ว่าสุกหรือยังค่ะ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่นำไปชั่งน้ำหนักได้ประมาณ 550 กรัมค่ะ ตอนที่ดิบไม่ได้ชั่งนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 2 หัวนะคะ เผือกวันนี้สีค่อนข้างซีดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่จะเพิ่มสีลงไปนิดนึงค่ะ เป็นสีม่วงออคิดนะคะ อันนี้เป็นเกลือป่นน้ำตาลค่ะ สำหรับน้ำตาลนี้ให้ชิมดูเผือกก่อนนะคะ ค่อยๆผสมทีละนิดค่ะ ของพี่ที่ใส่วันนี้ 80 กรัมนะคะ คนผสมจนน้ำตาลละลายทั้งหมดเลยค่ะ สามารถชิมรสชาติได้เลยนะคะ ถ้าชอบหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ ชิมรสชาติได้ความหวานตามที่เราต้องการแล้วก็ใส่กะทิลงไปทั้งหมดเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เนื้อเผือกในสูตรนี้จะไม่ละเอียดมากนะคะ จะเอาแบบเวลาเคี้ยวจะเจอเนื้อเผือกอยู่ค่ะ ถ้าใครต้องการเนื้อเผือกที่ละเอียดนะคะ ให้กดผ่านกระชอนหรือว่าตะแกรงถี่ๆค่ะ ก็จะได้เนื้อเผือกที่ละเอียดขึ้นนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนำไปตั้งไฟอ่อนเลยค่ะ ใช้เวลากวนไม่นานเท่าไหร่นะคะ พอผสมกับกะทิแล้วสีเขาก็จะออกซีดๆแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มสีลงไปค่ะ 1-2 หยดนะคะ เป็นสีม่วงออคิดค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่ก็จะเพิ่มสีสันให้สวยงามน่าทานมากขึ้นค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดคนค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ ถ้าไส้ได้ที่ก็จะร่อนออกจากกระทะแบบนี้ง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ พอเริ่มเย็นแล้วก็ปิดพลาสติกไว้เลยค่ะ ให้แนบสนิทกับเนื้อไส้แบบนี้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้รอค่ะ ให้เซ็ตตัวแล้วค่อยนำมาห่อหรือว่านำมาประกบเป็นแซนด์วิชกันนะคะ อันนี้ไส้ที่เย็นเรียบร้อยค่ะ ก็จะมีเพิ่มมาเป็นไส้สับปะรดกวนนะคะ ก้อนหนึ่งก็ 25 กรัมค่ะ แครกเกอร์ใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ของพี่ค่อนข้างแผ่นใหญ่นิดนึงค่ะ ไส้ก็เลยต้องก้อนใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นแครกเกอร์แผ่นเล็กๆก็สามารถลดปริมาณไส้ลงเองได้เลยค่ะ ด้านในของสับปะรดจะเป็น 25 กรัมนะคะ ส่วนเผือกก็ประมาณ 65 กรัมค่ะ นี่นะคะก็จะได้ก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ วิธีห่อก็ตามนี้เลยนะคะ จะห่อให้ดูแบบนี้ค่ะ ไส้เผือก 65 กรัมนะคะ ก้อนเต็มมือเลยค่ะ ใครจะบีบรอบๆเอาก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ปาดขอบเอาก็ได้ค่ะ นี่นะคะ พี่ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ เพื่อนๆสามารถเสิร์ฟแบบนี้เลยได้นะคะ ไส้เผือกสับปะรดเข้ากับแครกเกอร์มากๆเลยนะคะ อร่อยแบบง่ายๆเลยค่ะ เท่านี้ก็สามารถเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมีแบบทอดให้ดูด้วยนะคะ อยู่ท้ายๆคลิปเลยค่ะ ถ้าใครจะเสิร์ฟแบบนี้ก็ไม่ต้องทอดนะคะ วิธีทอดก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ ผสมกับน้ำเย็นจัดนะคะ ปริมาณไม่ได้ขึ้นให้นะคะ เอาแล้วแต่ที่เราต้องการเลยค่ะ ผสมกันให้ข้นพอดีเหมือนในคลิปนะคะ ตอนนี้ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาที่ทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะ สามารถใช้ไม้เสียบก็ได้นะคะ หรือว่าจะทอดเป็นกลมๆเลยไม่ต้องเสียบก็ได้เหมือนกันค่ะ กรอบนอกนุ่มในอร่อยอร่อยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ